มีหลายสิ่งหลายอย่างที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของปฐมบท ที่พระราชาผู้ทรงธรรม ได้รู้จักกับพระสายปฏิบัติกรรมฐาน พระอรหันต์สายวัดป่า ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ที่ปุถุชนคนธรรมดาจะเข้าใจได้ ปาฏิหาริย์อธิษฐานจิตพระราชา ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล พ่ออยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านมีความสงสัยว่า ด้วยวิวัฒนาการที่ทันสมัย เทคโนโลยี หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ ได้พัฒนาไปไกล แล้วทุกวันนี้ยังมีพระอรหันต์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือพระที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ให้เราได้เห็น ให้เราได้กราบไหว้อยู่อีกไหม ด้วยความสงสัย พระองค์ท่านก็เลยตั้งอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากยังมีพระอรหันต์หรือพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอให้พระองค์ท่านได้พบกับพระอรหันต์องค์นั้น หลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ให้ข้าราชบริพารผู้ใกล้ชิดส่วนพระองค์ ได้ตระเตรียมสิ่งของเพื่อรอทำบุญถวายทาน วันที่หนึ่งผ่านไป วันที่หนึ่งผ่านไป ก็ยังไม่มีพระองค์ใดผ่านมา วันที่สองก็เงียบก็ยังไม่มีพระองค์ใดผ่านมาอีกเช่นเคย พอถึงวันที่สามเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ได้มีพระสงฆ์รูปหนึ่งดูลักษณะรูปร่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ข้าราชบริพารก็ได้จดจำลักษณะ จดบันทึกโดยละเอียดว่า พระสงฆ์รูปนั้นท่านจำวัดอยู่ที่ใด ชื่ออะไร จังหวัดอะไร หลังจากที่พ่ออยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ดูการจดบันทึก พระองค์ท่านก็ได้เสด็จโดยเครื่องบินส่วนพระองค์ไปที่ วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร เพื่อไปกราบหลวงปู่ฟั่นอาจาโร เมื่อพระองค์เสด็จไปถึง เป็นภาพที่น่าประทับใจและเป็นภาพที่น่าจดจำยิ่งนัก หลวงปู่ฟั่นอาจาโรเดินทางมาต้อนรับ โดยที่ไม่มีการนัดหมายแต่อย่างใด พ่ออยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ก้มกราบหลวงปู่ฟั่นด้วยความเชื่อ ด้วยความศรัทธา กราบด้วยความสนิทใจ เป็นภาพที่น่าจดจำและประทับใจตราบเท่าทุกวันนี้